โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม Triggerman กับเกม Roblox กับอ่า map Ultraman เอ่อ Virtual Park ครับผมเนาะ ก็ เราก็ห่างหายจากคลิป YouTube มาอ่า สองเดือนกว่าๆเนาะ ก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ผมก็ยุ่งๆกับงานผม ซึ่งผมก็อยู่หอด้วยผมเนาะ ก็ไม่มีเวลาว่างมาอัดคลิปมาก็มาอัปเดต YouTube เลย วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox กับ map เอ่อ Ultraman Virtual Park เนาะ ก็ ไอ map เนี่ยเป็น map เอ่อถูกลิขสิทธิ์ของ ถูกลิขสิทธิ์ของซูโบรยาเลยครับผมเนาะซูโบรยามาลงของเอ่ออุลตร้าแมนนะเนาะอุลตร้าแมนใน Roblox ครับผมเนาะก็เป็น map เหมือนกับพาทัวร์ดู map อะไรประมาณนี้ดูดูดูพวก เขาเรียกว่าดู diorama เนาะก็ดูอัปเดตเนี่ยมันจะมีอุลตร้าแมนอาร์คและก็อุลตร้าแมนไรซิ่งครับผมเนาะก็เป็นอุลตร้าแมนแอนิเมชั่นภาคเอ่อ Netflix เป็น diorama ครับผมเนาะ ก็ นี่ครับผมเนาะ อะไรประมาณนี้งั้นก็เราก็ไปดู map ข้างในเลยครับผมไปครับผมไป โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเสียงเพลง เสียงเพลงผมผมจะโดนลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เดี๋ยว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 ขอทำการปิดเสียงหน่อยมันมันมีมันมีตั้งค่าปะเนี่ย อ่าดูเหมือนจะไม่แฮะโอ้เราทำการลดเสียงครับผมเนาะ เผื่อเผื่อว่ามันดังเกินไปก็เหมือนผมมาผมก็ใส่ชุดเอ่ออุลตร้าแมนไรซิ่งซะแล้วนะที่จริงผมน่าจะผมที่จริงก่อนหน้านั้นผมเอ่อหลังไมค์ผมลองมาเข้ามาแล้วผมก็เป็นอะไรที่เจ๋งมาก เนี่ยผมเนาะซึ่งเข้ามาปุ๊บก็จะมีอ่า ป้าย ด้านบนนี่ก็คือตัวอุลตร้าแมน Visual Park ครับผมเนาะ นี่อุลตร้าแมน Visual Park แล้วก็สัญลักษณ์ของอุลตร้าแมนแบบถูกลิขสิทธิ์ด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า โปรโมท โปรโมทงานเอ็กซ์โปที่ญี่ปุ่นเนาะ นี่ นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะมีเอ่อพวกเสื้อผมเนาะนี่ก็จะมีเสื้อเอ่อ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีเสื้อลายอุลตร้าแมนซีโร่สิบห้าปี เอ่อเสื้ออุลตร้าแมนไรซิ่งเหมือนเงี้ยผมเนาะ โอ้ยรำคาญจริง โอ้ย แล้วก็เสื้ออุลตร้าแมน เอ่อ Visual Park ครับผมเนาะเสื้อ map แล้วก็เสื้อสุดท้ายเป็นอุลตร้าแมนไรซิ่งเหมือนเดิมผมมีเอ่ออุลตร้าแมนไรซิ่งแบบว่าท่าบินเนาะ โอเคแล้วก็ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็น ยู จี ซี เปล่าแบบน่าจะเป็น Color Timer ไหม เออ เรา have เอ่อ this item อ่าฮะต้องไปเก็บห้าสิบเหรียญเพื่อทำการแลกเป็นไอเทมนี้แล้วก็ Color Timer Zero เออโอเค ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วก็อะไรเนี่ย อะไรข้อตบอะอะไรเนี่ย คืออะไร What is the first character your password ฮะหมายความว่ายังไงอะคืออะไร ผมไม่เข้าใจตรงเนี้ยผมมันคืออะไรเนี่ยมันนี้ก็จะมีอ่า scoreboard เนาะคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค งั้นเราก็ไปทัวร์ map เลยครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปส่วนของไอ้นี้ก่อน ไอ้ cave มันจะมีสามมันจะมีสามโซนครับผมจะมีเอ่อตรงนี้เป็นเอ่อไปตรงเมืองเนาะมันจะจะมี Sky Area แล้วก็ Cave Area ครับผมเนาะเรามาตรง Cave Area ก่อน แล้วก็เราก็สามารถเก็บเหรียญตรงนี้ได้ โอเควิสไลด์ไปเลยวู้เออโอ้ทุกคนดูนี่สิ
Wow.
นี่เป็นฉากน่าจะเป็นฉากในนี่อะไรนะ อ่าอุลตร้าแมนซีโร่ภาคไอ้นี่ไหมเอ่อกำเนิดภาคกำเนิดหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจอ่ะ มันจะมีเออมันจะเป็นอุลตร้าแมนซีโร่แบบว่ากำลังเอ่อ Zero Kick ใส่อุลตร้าแมนเบเรลอยู่ แบบกลางสู้แบบดูเดือดเลยอ่ะแบบดูตุ้มตุ้มตุ้มเลยโอเค นี่ครับผมเท่มาก ก็มาแบบมาถ่ายรูปมาอะไรตรงนี้ได้ครับผมเนาะเนี่ยเจ๋งมากเลย เดี๋ยวผม ก็สามารถดูอะไรตรงนี้ได้เดี๋ยวแบบอุ้ยมัน ก็สามารถมาถ่ายรูปอะไรพวกนี้ได้ นี่ ตรงนี้คือมีอะไรเอ่ยคืออะไร โอ้ มีเหรียญตรงนี้ โอเค เก็บไว้ มีอะไรอีกไหม มี มีอะไรให้เรา เออสามารถขึ้นไปถึงอะไรตรงไหนไหม เท่มาก ใช้แบบ Zero Kick แล้วไดโอรามาเขาแบบปั้นมาได้สวยมากกดตัวโมเดลเนี่ย ดูดิ แบบตรงเท้าอุลตร้าแมนซีโร่เป็นแบบมีแบบมีแบบแสงเหมือนประมาณแบบ Zero Kick ประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมลองเปิดไอ้คุณภาพไอ้นี่ผมเผื่อมันอาจจะมี โอเค เดี๋ยวเราทำการอ่าปรับคุณภาพแบบแบบว่าสูงๆสักเต็มหลอดโอ้โหความแหลกนี่มันอะไรกันอีโอ้แบบดูแบบตรงนี้แม่งมืดเลยอ่ะโอ้โหเอฟเฟกต์แบบ <laughs> จะแหลกปะเนี่ย เออช่างมันเถอะ โอเค นี่ก็เราก็เก็บไปเรื่อยๆเออพอเห็นอย่างนี้แล้วมันมันสวยมากเลยทุกคนดูดิ แบบ สวยสวย ถ้ามี ยู จี ซี สักหน่อยน่าจะเป็นอะไรที่ดีแบบเอออย่างเช่นแบบหัวอุลตร้าแมนไม่ก็แบบ อะไรอ่ะ อาจจะเป็นพวกอาวุธก็ได้อะอาจจะเป็นแบบไอเทม ยู จี ซี เงี้ยนิดๆหน่อยๆมันเป็นชุดมันเป็นอะไรที่แบบดูเอ่อยังไงเดีย <laughs> เออโอเค โอเคโซนนี้ก็ไม่น่าจะมีเหรียญอะไรเพิ่มเติมแล้วละมั้ง เนาะ เออเนี่ยเดี๋ยวผมขอทำการอ่า ทำการทำการ เออถ่ายรูปทำทำเป็น thumbnail เดี๋ยวหันมา โอเคจากนั้นก็แชะ เรียบร้อยได้รูปแล้วหนึ่ง เราไปที่อ่า spawn area นะครับผมเนาะ ปึ๊บโอ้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 แหลกเลย โอ้มันแบบสวยมาก เนาะตรงนี้ก็มีโปรโมทอะไรของเขา เฮ้ยมีอุลตร้าแมนไลซิ่งกำลังบินมาอยู่ เฮ้ยสุดโหด เดี๋ยวนะแล้วไอ้ไอ้ไอ้นี่มันยังไงเนี่ย โอเคช่างมันเราเก็บเหรียญไปเรื่อยๆผมเนาะ นี่โซนนี้มันจะมีพวก ไออะไรมันคืออะไรเนี่ยซูบูรายาสโต เฮ้ย อุลตร้าแมน อาร์คกำลังจะท่าเอ่อเตรียมท่ายิงปล่อยแสงแล้วมีเอฟเฟกต์ อันนี้ชื่อสัตว์ประหลาดอะไรผมจำไม่ได้นะแบบสัตว์ประหลาดในตอนที่หนึ่งเนาะ แบบตรงเนี้ยคืออะไร นี่เจ๋งมากคน คือมันสวยอะดูดิตัวสัตว์ประหลาดโมเดลรายละเอียดคือแบบทำมาสวยมาก มีให้นั่งอะไรตรงนี้แบบดูอุลตร้าแมนสู้กันอยู่แบบแบบหน้าตาเฉย <laughs> จริงดิ เราก็ทำการเก็บเหรียญไปเรื่อยๆผมเนาะ นี่ตัวอุลตร้าแมน นี่สวยแบบ เออทำมาได้ดีอ่ะ แต่เสียดายอ่ะมันไม่มันไม่ได้มีพวก ยู จี ซี อะไรมากมายแบบว่าแจกใน map พวกเนี้ย อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะ map นี้เปิดจำกัดนะผมนะก็เปิดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่อ่าสามสิบกันยายนนี้ครับผมเนาะ ถ้าที่ผมไปได้ยินข่าวมาโอเค เราทำการเก็บเหรียญไปเรื่อยๆผมเนาะปากกัวเล่นๆตรงนี้เหรอ ชิบหายแล้วทดสอบปากกัว อ่าฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมเกลียดปลากัวที่สุดเลย โอ้นั่นไงตกจริงด้วย โอ้ยปลากัว ฝีมือปลากัวผมโคตร กากโอ้ยฉุหัวหัวหัว โอเค เดี๋ยวผมขอต้องใช้สมาธิอ่ะ โอ้ยตกไปจนได้ โอเค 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 ได้ละอันนึง กระโดด อันเนี้ย หนึ่งสองโอเค ได้อยู่ โอเคหนึ่งสองโอเคอุ้ยเกือบตกเมื่อกี้ โอเคหนึ่งสองโอเค ได้อยู่ โอ้หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคใกล้ละ เป้าหมายไม่ไกล โอเค เอาเท่าที่เราได้กัน เกาะหินเกาะผา โอเค โอ้ ได้แบชมาใหม่ คืออะไรเอ่ย โอ้ นี่ไง Color Timer เป็นน่าจะเป็น ยู จี ซี ไหม โอเค หรือเป็นเป็นเป็นแค่ไอเทมแบบในในใน ในเกมขอเก็บ thumbnail เก็บไอเนี้ยเป็นภาพที่ระลึก เพราะมันเป็นแค่อีเวนต์ไง Ultraman Visual Park นี่ โอเค เหมือนตอนนี้เราจะเก็บได้ถึงหกสิบหกเหรียญละ เดี๋ยว อันนี้คืออะไรเนี่ย Let's try riding uh, together with the people อู้ โอ้เราสามารถ รับชมอะไรตรงนี้ได้ คือแบบอุลตร้าแมนแบบสู้กันแบบเนี้ย มันเป็นเดี๋ยว นี่ ถ้าจะไม่ผิดมันต้องอะไรนะ มัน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 ต้องให้แบบว่าอะไรนะ อ่าสามคน อยู่บนนี้แล้วแบบทีเนี้ยอุลตร้าแมนก็จะปล่อยแสงเงี้ยใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอ้แล้วกูจะออกยังไง อ้าว อ้าว กูจะลงไปยังไง โอเค เดี๋ยวเราก็เอ่อ ลอง reset ดิ โอเค เดี๋ยว reset โอเค อ้าว โอ้โอเค ตกใจนึกว่าไม่ได้ save เหรียญซะอีก เป็น Color Timer เนี่ย ผมอยากให้มันมันขายเป็น ยู จี ซี นะ เออ อยากได้เสื้อสองอันเนี้ย เดี๋ยวเราไปที่โซนต่อไปก็คือโซนเออ Sky Area ผมเนาะ ไปไป Sky Area กันเถอะ ไปโลด ทวิง นี่โอ้ย เราเราอยู่กลางฟ้าเราเอ้ย อุ้ยพลาดเดียดจนได้ นี่ตรงอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนแบบอุลตร้าแมนไรซิ่งเดี๋ยว มีน้องเอมี่ด้านหลังด้วย น่า <laughs> รักอะ เดี๋ยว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 ขอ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 เกาะติดอุลตร้าแมนหน่อย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกาะติดอุลตร้าแมนแบบว่าบินไปด้วยบินบินน้องกับพร้อมกับน้องเอมี่ นี่ <laughs> การถ่ายรูปโอเค คือแบบเป็นแบบอะไรนะแบบเล่นแบบชิวๆอะเล่นแบบอะไรนะไม่ใช่ชิวๆเดี๋ยวเป็นแบบอะไรนะ อ่าเก็บ เก็บเก็บภาพบรรยากาศเออพวกเนี้ย เดี๋ยว เออโอเคได้อีกเหรียญหนึ่งละ นี่แบบมันเจ๋งมากเราสามารถดูแบบ ทั่วแบบว่าเราเออแบบบรรยากาศแบบคือยังไงแบบว่าทั่วแบบมันมันเป็นยังไงเงี้ย นี่อะไรแบบเจ๋งชิบหายเลย โอเคอีกเหรียญหนึ่งมาละ อือไม่ทันนั่นไง โอเคช่างมันเถอะ นี่ทั่วแมปก็ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ไม่น่าจะมีอะไรมากหรอก มันก็อย่างที่ผมบอกมันมีแค่สามตัวก็จะมีแค่อ่า ตัวอ่าอุลตร้าแมนซีโร่ที่อยู่ในอ่า cave area แล้วก็ตัว เอ่ออุลตร้าแมนอาร์คที่อยู่ตรงนั้น แล้วก็ ตัวอุลตร้าแมนไรซิ่งตรงนี้ผมเนาะ ก็ อ่าตัวอุลตร้าแมนอ่า Visual Park ก็น่าจะมีอะไรประมาณ เท่านี้ผมเนาะ ก็ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยครับผมเนาะ อ่า ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยเอ่อว่างลงคลิปเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกไปผมว่าผมเอ่อยุ่ง เอ่อกับการเรียนนิดหน่อยแล้วก็ผมอยู่หอด้วยนะผม เอ่อไม่ว่างจะมาทำคลิป ก็ผมก็อาจจะลงคลิปแบบว่านานๆครั้งอะไรประมาณนี้ผมเนาะ ก็ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผมบาย